สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนได้ใน
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนได้ใน
วันดีๆ กับ Toyota Pretty ดิฉัน
Toyota Pretty
Toyota Pretty Merview ค่ะ
ดิฉัน Toyota Pretty เจนค่ะ
มาเจอกันในรายการวันดีๆ กับ Toyota Pretty One Day Trip แล้ววันนี้เราจะไปเช็คอินกันที่ไหนดีคะ
วันนี้เราจะไปเช็คอินกันที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า และเรามีเพื่อนร่วมทางค่ะ ที่ใครเห็นก็ต้องหลงรักแล้วก็ต้องชอบค่ะ
ใครอ่ะ หนูเหรอ
ไม่ใช่คนแต่เป็นนี่เลย All New Toyota Ativ นี่แหละรถของเรา
โห ดีไซน์ใหม่ ดูแบบพรีเมียมสะท้อนความสปอร์ตเห็นแล้วรักเลย อยากเป็นเจ้าของ
อ่ะ เดี๋ยววันนี้ยกให้เธอเป็นคนขับทั้งวันเลย
อ่า ด้วยความเต็มใจค่ะ ว่าแต่จุดเช็คอินแรกนี่เราจะไปที่ไหนกันดีคะ
มาเชียงใหม่นะคะ ก็ต้องไม่พลาดค่ะ แลนด์มาร์คของเขาเป็นที่
ประตูท่าแพ
ไปกันเลย น้องมาวิวยังขับไหวอยู่ใช่ไหมคะ
สบายๆเลยค่ะ เพราะว่า All New Toyota Ativ คันนี้เนี่ยเขามีเกียร์ ซี วี ที ใหม่ ก็คือขับสนุกมากๆ
อืม
และที่สำคัญก็คือมีแอร์แบ็กหกตำแหน่งรอบคัน
โอ
ใช่ ไม่ต้อ้งกังวลเลย
เลิศมาก ดีไซน์ภายในของคันนี้พรีเมียมสุดๆเลยค่ะ สวยสะดุดตา คอนโซลหน้าหุ้มหนัง พร้อมบุนุ่มสัมผัสแล้วนุ่มมือจริงๆเลยค่ะ
พวงมาลัยนี้ก็หุ้มหนังนุ่มพิเศษนุ่มมือเหมือนกันค่ะ แล้วก็นี่เลยหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital พร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว
รู้สึกไหมว่าภายในห้องโดยสารเงียบมากเลยค่ะ
เขาเพิ่มจุดเชื่อมตามตำแหน่งต่างๆ เพื่อลดเสียงรบกวนจากห้องเครื่องยนต์แล้วก็เสียงภายนอกด้วย แถมยังลดแรงสั่นสะเทือนด้วยนะคะพี่เจน เมื่อกี้หนูหันมาคุยกับพี่เจน แล้วเผลอขับรถออกนอกเลนดีนะคะ ที่มีระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แล้วพวงมาลัยก็ดึงกลับอัตโนมัติเลยค่ะ
เย้
ถึงแล้ว
ถึงแล้วประตูท่าแพเฮ้ยรูปนี้เก๋อาร์ตใช้ได้เลยนะเนี่ยเราเนี่ย
ประตูท่าแพ อยู่แล้วฝีมือ
ไง
<laughs> ประตูท่าแพเนี่ยเป็นไฮไลท์ของจังหวัดเลยนะคะพี่เจน ประตูท่าแพหรือเดิมชื่อว่าประตูเชียงเรือก เป็นประตูทางทิศตะวันออก และเป็นหนึ่งในห้าประตูเมืองชั้นในของเวียงเชียงใหม่ ปัจจุบันเป็นประตูเมืองเพียงแห่งเดียวที่มีบานประตูค่ะ
รู้ไหมคะว่าประตูท่าแพที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันนี้กรมศิลปากรได้สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยอาศัยหลักฐานทางประวัติศาสตร์และก็โบราณคดีค่ะ ประตูท่าแพเดิมเป็นประตูสองชั้น วางตำแหน่งเยื้องกันค่ะ และมีป้อมยื่นออกมาทั้งสองข้างประตูเลยนะคะ เพื่อใช้เป็นปราการป้องกันเมืองยามศึกสงครามในอดีตค่ะ
อืมข้อมูลแน่นนะพี่เจน
แน่นอนค่ะเมอร์วิว
เดี๋ยวเราไปกันต่อไหมคะ
ไปไปกันเลย
ไปกันต่อดีกว่า
นี่เลยสมายล้านนาคอฟฟี่นะคะ ร้านสวยแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะปะเดี๋ยวเราไปจิบกาแฟแล้วก็ไปดูดับบรรยากาศอะไรกันปะ
โอเค โอเค ได้
จุดเช็คอินต่อไปของเรานะคะน้องมาวิวมาเชียงใหม่ทั้งทีค่ะเราก็ต้องไปไหว้พระวัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ
อืม อ่าเพราะว่ามาเชียงใหม่ทั้งทีเนี่ย ถ้าไม่ได้มาไหว้พระธาตุดอยสุเทพนะ ก็เหมือนแบบมาไม่ถึงเชียงใหม่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนพี่เจนแล้วจะให้หนูไปทางไหนอ่ะหนูไปไม่ถูก
โถเอ้ย All New Toyota Ativ คันนี้ของเราอ่ะเขามีฟีเจอร์จัดเต็มอยู่แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวจะ search ให้ดู นี่นะคะ วัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ
อ่าโอเค
อ่า อ่ะนี่ได้แล้ว
อ่าพร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมออกเดินทางค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
อ่า
เฮ้ยเบรกนิ่มมากเลยอะขับดีมากเลยนะเราอะ
<laughs> มาให้มันเป็นเพราะว่า All New Toyota Ativ คันนี้เขามีดิสเบรกมาให้สี่ล้อเลยค่ะ เขาเพิ่มมา
อืม
ใช่ มันทำให้เบรกนุ่มนวลมั่นใจมากขึ้นโอเคเลย
อืม โหจัดเต็มฝุดๆไปเลย
นี่ด้านข้างของหนู มีที่ใส่แก้วกาแฟด้วย
อือฮึ โอ้ยด้านข้างของพี่ก็มีจ้า และข้างหลังนะคะก็จัดเต็มไปอีกสองจุดเลยจ้า
เลิศ ถึงแล้วค่ะวัดพระธาตุดอยสุเทพ
แล้วเราจะขึ้นแบบไหนกันดีคะ จะเดินขึ้นหรือว่าจะขึ้นรถรางไฟฟ้ากันดี
ได้ไงพี่เจนพริตตี้สาวสวยแข็งแกร่งอย่างพวกเราเนี่ยก็เดินขึ้นบันไดนาคไปเลยสิคะ บันไดนาคเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของพระธาตุดอยสุเทพชนะ มีความงดงามทางศิลปะที่ทรงคุณค่า มีบันไดทั้งหมด สามร้อยหก ขั้น เดินขึ้นสู่แดนศักดิ์สิทธิ์กันค่ะพี่เจน
ถือว่าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยชิลๆได้ค่ะ
อ่ะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวหนูจะพาไปดูวิวสวยๆ นี่รู้ไหมคะว่าพระธาตุของวัดนี้เนี่ยเป็นเจดีย์ทรงเชียงแสน ฐานสูง ย่อมุมระฆังทรงแปดเหลี่ยม ปิดด้วยทองจังโกสองชั้น ซึ่งก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนา ซึ่งองค์พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะถูกบรรจุไว้ใต้ดินตามธรรมเนียมการสร้างพระธาตุในสมัยก่อนค่ะ ที่นิยมฝังพระบรมสารีริกธาตุไว้ใต้ดิน เพื่อให้เป็นเสาหลักของเมืองเชียงใหม่ได้ด้วย เชื่อไหมคะว่าถ้ามาสักการะขอพรที่นี่นะคะ ก็จะทำให้สำเร็จสมดังปรารถนา แคล้วคลาดผ่านอุปสรรคนานาไปได้ค่ะพี่เจน
อืม สาธุ สาธุค่ะ
สำหรับวันนี้ One Day Trip Check in เชียงใหม่ก็จบทริปอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
เพราะเรามีเพื่อนร่วมทางที่ดีอย่าง All New Toyota Ativ นี่แหละรถของเรา ขอบอกอีกนิดค่ะ Toyota ของเราจะมามอบความสุขให้กับทุกท่านที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ พบกับงาน toyotafestival ฉลอง หกสิบ ปี โปรดีสุดปังที่เซ็นทรัลเชียงใหม่ วันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ค่ะ
ในงานจะมีโปรโมชั่นสุดปังและกิจกรรมสนุกๆมากมายลุ้นรับของที่ระลึกกันด้วยค่ะ
ค่ะมากันเยอะๆ แล้วก็มาร่วมสนุกกันค่ะ
พบกันได้ใหม่ในวันดีๆกับ Toyota Pretty One Day Trip และจะไปเช็คอินที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบายเจ้า
บ๊ายบาย ใครที่อยากจะออกรถใหม่นะคะ ขอบอกเลยค่ะว่า All New Toyota Ativ ของเรามีแคมเปญพิเศษค่ะสำหรับ เอส เอ็ม อี และผู้ที่เป็นฟรีแลนซ์ทุกท่านเลยค่ะ
ด้วยประสบการณ์ในการซื้อเพื่อให้คุณเป็นเจ้าของรถได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็น Cal อนุมัติสินเชื่อง่าย Toyota Smart Buy เช็ควงเงินสินเชื่อด้วยตัวเองง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารที่เข้าร่วมรายการได้ก่อนซื้อรถ ทำให้อนุมัติเร็วและรับรถได้เร็วยิ่งขึ้น No Down Payment ใช้สินทรัพย์ประเภทบ้านมารับรองเพื่อให้สามารถดาวน์ศูนย์บาท Kinto Long Term five years ทางเลือกใหม่ในการเป็นเจ้าของรถ คุณสามารถเช่ารถระยะยาวผ่านทางออนไลน์ ครอบคลุมทุกค่าใช้จ่าย Toyota Alive X เพียงนำคะแนน The One มาแลกรับส่วนลดสำหรับการซื้อรถ เงินสด หรือส่วนลดเงินดาวน์สำหรับลูกค้าเงินผ่อนได้มากถึง สี่พัน บาท